มาแล้วครับยอดรับยอดจ่ายฌกสอสมรอบรับรองเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับเดือนนี้นะครับสมาชิกส่งหักเงินสงเคราะห์ จำนวน 1,326,478 คนนะครับ จำนวนเงินสงเคราะห์ ที่ทายาทจะได้รับโดยประมาณนะครับ 530,591 บาท 20 สตางค์ ซึ่งยอดหักเงินสงเคราะห์ต่อหนึ่งผู้เสียชีวิตเดือนกุมภาพันธ์ 66 นี้เท่ากับ 40 สตางค์ครับ และจำนวนเงินสงเคราะห์ที่หักจากสมาชิกวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 เท่ากับ 322 บาท 40 สตางค์ เพราะว่า ในรอบเดือนที่ผ่านมา สมาชิกเสียชีวิตรอบจ่ายเดือนกุมภาพันธ์ 66 นะครับ เท่ากับ 806 ราย โดยสมาคมจะทำการหักเงินสมาชิกในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ และจะโอนเงินสงเคราะห์เข้าบัญชีของทายาทตามที่ระบุไว้ในใบสมัครนะครับโดยจ่ายครั้งที่ 1 ตามยอด ที่หักเงินสงเคราะห์ได้และโอนเข้าบัญชีผู้รับเงินสงเคราะห์ที่เอกสารครบถ้วนถูกต้องนะครับ ภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดือนนี้ ยอดหักเงินสงเคราะห์ต่อ1ผู้เสียชีวิตเท่ากับ 40 สตางค์ และ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่หักจากสมาชิกเท่ากับ 322 บาท 40 สตางค์ จำนวนเงินที่ทายาทจะได้รับเท่ากับ 530,591 บาท 20 สตางค์ จึงแจ้งอสสอสมทุกคนทราบ แจ้ง ทายาทของอสม คู่สมรสของอสมและข้าราชการนะครับที่สมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมนะครับเพราะตอนนี้สมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมกันได้ทั้ง3กลุ่มแล้วนะครับก็คือ กลุ่มอสมอสส กลุ่มคู่สมรสและกลุ่มข้าราชการที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมาคุยเรื่อง ยอดหักนะครับยอดหักที่เป็นการหักย้อนหลัง นะครับรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวมาคุยกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ